หลายคนอยากขาวอยากสวยในราคาประหยัด อยากรู้ใช่ไหมคะว่าใช้อะไรกัน เราไปดูนางงามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับริซาเบลเจน่าจะมาตั้งกลาลาลาเราเป็นลิซาเบธควีนซินเดียที่69นะคะ ซึ่งวันนี้ริซาเบลก็เอาได้มาตอบคำถามหลายๆอย่างนะคะ ที่มีคนถามนะคะ ซึ่งวันนี้มีงานประกวด Beauty Queen ซึ่งเราก็จะมาดูนางงามLady Boy แต่ละคนนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งคนนี้นะคะก็คือพี่ติวเต้นะคะ ดูหน้านางงามและดูผิวนะนะคะ ใช้อะไรถึงขาวผิวถึงเนียนขนาดนี้คะ
ใช้โอโมพลัสค่ะ
อ้าวไงล่ะ ใช้อะไรนะคะ
โอโมพลัสค่ะ
โอเครู้เรื่องค่ะ คนต่อไป ใช้อะไรถึงผิวเนียนคะ
ก็ต้องโอโมพลัสค่ะ
อะไรนะคะ
โอโมพลัสค่ะ
ตายจริงน่ารักมากเลยคนต่อไปค่ะ ใช้อะไรถึงผิวเนียนคะ
ก็ต้องโอโมพลัสค่ะ
อะไรนะคะ
โอโมพลัสค่ะ
โอเคค่ะ รู้เรื่องโอโมพลัสจบ บ๊ายบาย คนต่อไป ใช้อะไรถึงผิวใช้อะไรถึงผมเป็นอย่างนี้คะ เราเล่นค่ะ ใช้อะไรถึงผิวสวยคะ
โอโมพลัสค่ะ
โอเคโอโมพลัสนะคะ เมดูซ่าก็มาค่ะ
มาค่ะ
โอโมพลัสค่ะ ใช้อะไรถึงผิวสวยคะ
อ๋อโอโมพลัสค่ะ
อะไรนะคะไม่ได้ยิน
โอโมพลัส
โอเคค่ะ รู้เรื่องคนต่อไป ใช้อะไรถึงผิวเนียนคะ
โอโมพลัสสิคะ
อะไรนะคะ
โอโมพลัสเลยค่ะ
ไงล่ะคะ กระทงกระเทยสาวประเภทสองทุกคนก็ใช้โอโมพลัสถึงได้ผิวอย่างนี้ไงคะ โอเค thank you for watching
บายค่ะ
bye
สบู่โอโมพลัสเป็นสบู่ที่อเล็กเลือกใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลหรือคนทั่วไปก็เลือกใช้โอโมพลัสนะคะ เพราะทำให้ผิวเราเนียนค่ะ อเล็กเลือกโอโมพลัสแล้วคุณล่ะเลือกหรือยัง